สามหนุ่มมีลักยิ้มตรงกัน นิโคล เทริโอ อังกฤษ นิโคล เทริโอ ชื่อเล่น กี้หรือนิกกี้ นักร้องสาวมีชื่อเสียงจากผลงานเพลงกาโปโลคลับ และบุษบาหน้าเป็น ปัจจุบันในปี 2557 นิโคลมีซิงเกิลใหม่ ภายใต้สังกัดใหม่ สหภาพดนตรี เปลี่ยนชื่อจากนิโคล เทริโอ เป็นนิกกี้ เทริโอ ชื่อเพลงอีกครั้งหนึ่ง และเปลี่ยนกลับมาใช้ชื่อนิโคล เทริโอ เช่นเดิม ในเพลงตัวติดกัน ล่าสุดขึ้นแท่นเป็นศิลปินเต็มตัวเรียบร้อยแล้วสำหรับน้องทิกเกอร์ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนิโคล เทริโอ และแมวจิรศักดิ์ล่าสุดนิโคลได้โพสต์ภาพของน้องทิกเกอร์ณเดชน์และบิวกิ้นร่วมเฟรมกัน หลังจากที่ทั้ง3หนุ่มเจอกันที่งานอีเวนต์หลังจากที่ภาพนี้ถูกแชร์ออกไป ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้องน่ารักมากค่ะแม่ มีลักยิ้มเหมือนกันเลยหล่อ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 แง่มีลักยิ้มเหมือนกันเลยลักยิ้มคูณ3เลย ประกบรุ่นพี่พระเอก